อันดับที่ 10 พบกับสุโขทัย เทรเชอร์ รีสอร์ท แอนด์ สปา ที่มอบประสบการณ์ การพักผ่อนที่ยอดเยี่ยม ห้องพักสะอาด และกว้างขวาง พร้อมด้วยการบริการที่เอาใจใส่ จากพนักงานทุกคน ที่นี่มีรถรับส่งไปยังสถานที่น่าสนใจ อย่างสะพานบุญหน้าวัดตระพังทอง และยังมีบริการรถกอล์ฟพาชมความงามของหิ่งห้อยน้ำจืดในพื้นที่รีสอร์ท นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำและห้องฟิตเนสที่พร้อมใช้งาน พนักงานบริการอาหารเช้าอย่างยอดเยี่ยม แม้จะมีลูกค้าเยอะก็ตาม อาหารเช้าหลากหลายอร่อย และเต็มไปด้วยคุณภาพ สถานที่สวยงามตกแต่งอย่างลงตัว เหมาะแก่การพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง หากมีโอกาสกลับมาที่สุโขทัย รีสอร์ทนี้จะเป็นตัวเลือกแรกที่ไม่ควรพลาด กดติดตามเลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลเด็ดจากเรา